ฉะนั้นตรงนี้นะคะ อาจารย์ขอ volunteer ขออาสาสมัครช่วยหน่อยช่วยอาจารย์หน่อยไม่ใช่ช่วยอาจารย์นะมันช่วยมนุษย์แหละนะคะแล้วมันก็เป็นงานที่สร้างสรรค์นะเป็นงานที่สร้างสรรค์แล้วก็มันก็เป็น hobby หนึ่งนะคะคือแทนที่จะเอาไปทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องมาทำให้มันเป็นเรื่องไปทำให้เป็นเรื่องเป็นราวไปอันนี้อาจารย์ขอเลยแล้วก็เรื่องแอนิเมชันเนี่ยตอนนี้เนี่ยใน Netflix ก็มีเอาเรื่องการทำสมาธิมาทำเป็นแอนิเมชันแต่โดยภาพรวมแล้วอาจารย์ดูแล้วเนี่ยมันก็สื่อสารเนี่ยเรียกว่าดีขึ้นแต่ความชัดเจนเนี่ยเรียกว่าประธานกับกรรมเนี่ยจิตกับใจตรงนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนเนี่ยทีมงานเนี่ยก็เลยแนะนำว่าเอาคลิปของอาจารย์เนี่ยแหละที่สอนเนี่ยทำอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็อาจจะมีแอนิเมชันเนี่ยควบไปเลยนะตาใจอยู่ตรงนี้อาจจะมีแอนิเมชันเนี่ยออกมาเป็นตาแล้วก็ดูเนี่ยตบตบตีตีแล้วก็อาจจะทำเป็นคลื่นอะไรเนี่ยแอนิเมชันตรงนี้อ่ะคนที่มีความคิดเรื่องการทำแอนิเมชันก็จะสามารถสร้างสรรค์ไปได้ แล้วเรื่องการทำงานพวกนี้นะถ้าคุณทำงานสร้างสรรค์นะมันไม่ใช่อยู่กับที่นะยิ่งคุณทำไปนะความรู้ของคุณมันก็จะยิ่งกระจายเนี่ยมากขึ้นเข้าใจไหมมันจะพัฒนาตัวเองอ่ะจะพัฒนาตัวเองเนี่ยเร็วมากโดยเฉพาะคนทำวิปัสสนาเรื่อง iMovie เนี่ยอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เพิ่งมาแตะนี่แหละก็คลิปแรกที่มาทำเนี่ยก็คือคลิปที่ของขวัญปีใหม่เนี่ยที่ทำออกไปแล้วดันมาทำคลิปยาวด้วยซึ่งที่จริงควรจะทำคลิปสั้นๆนะคะจนกระทั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยพังก็เพราะคลิปนี้เนี่ยคือ memory ใช้เนี่ยจนเกลี้ยงเลยอ่ะแล้วจนกระทั่งไอ้คอมเนี่ยนะมันต้องบูตตัวเองแล้วมันช็อกไง <laughs> มันช็อกมันหา memory โอ้ยเกิดอะไรขึ้นมันก็เลย question mark มันเลยจอดเลยแต่จากจุดนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ give up นะก็พยายามเนี่ยมาตัดเนี่ยตัดเนี่ยคลิปเล็กๆอะไรแต่อะไรอย่างที่พวกเราเห็นพอตัดเสร็จเอาขึ้น YouTube แล้วก็ส่งให้พวกเราคลิปเล็กๆพวกนี้อ่ะที่อาจารย์ทำเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มีการเรียนรู้เนี่ยมากขึ้นว่าใช้ iMovie เนี่ยเรียนรู้นิดๆหน่อยๆอะไรแต่อะไรพวกนี้อ่ะถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆอาจารย์เชื่อว่าก็จะพัฒนาเนี่ยความสามารถของตัวเองฉะนั้นเรื่องงานสร้างสรรค์ทุกอย่างแอนิเมชันก็เหมือนกันขอให้เรียนรู้อะเรื่องทำซับไตเติลนี่ก็เหมือนกันนะคะตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะโอ้โหมันงงชิบเป๋งอะไรคุณอย่าไป give up ง่ายๆอย่าไปท้อง่ายๆทำไปเรื่อยๆแหละมันแล้วที่จริงทำซับไตเติลนะอาจารย์พูดอะไรเนี่ยเขียนลงไปเนี่ยง่ายชิบเป๋งเลยแล้วมันสนุกด้วยแล้วคุณก็ได้ความรู้นะความรู้ก็ได้รับการย้ำในขณะนั้นแล้วขณะนั้นคุณก็อยู่กับช่องว่างของใจมันเป็นการรับ energy เป็นการรับพลังงานฝ่ายบวกทั้งสิ้นเลยที่จะพาให้เราอยู่กับความว่างฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเนี่ยทำได้คืองานพวกนี้นะคะถ้าใครเนี่ยนะรับจากมือจากอาจารย์ไปได้เนี่ยงานของอาจารย์ก็น้อยลงเนี่ยนะวันๆนะเพ่งอยู่กับจอนี้เนี่ยมันนานเกินไปอ่ะนานเกินไปสอนก็ต้องเพ่งไปทำงานอย่างอื่นก็ต้องเพ่งตรวจไลน์มันก็ต้องเพ่งตลอดเวลาเลยนะอาจารย์ก็ต้องมีเวลาพักของตัวเองที่จะดูแลสุขภาพตัวเองบ้างหุยเหนื่อยละ